ความเมตตาจากท่าน อาจารย์มาทั้งบรรยายให้ความรู้ เออไอไอไอขี้เมาอ่ะกูเห็นเวลาเขาให้ความรู้มึงก็เมามึงรับปุ๋ยเป็นเหรอมึงโอ้ยหวานให้ปลาไง
ถึงว่า
เออ
ให้ความสนใจแบบนี้เจ๋วเลย
เวลาบรรยายมันก็คุยอยู่นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวกูจำหน้าได้นะมึง เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เสร็จจากตรงนี้ถ้ามึงไม่คุยกูจะเหยียบพวกมึงเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เออ เดี๋ยว เดี๋ยวแก้วแก้วครับแก้วกาแฟน้ำขวดที่ดื่มแล้วเดี๋ยวเก็บไปไปทิ้งเลยแล้วเดี๋ยวจะจัดเก้าอี้ใหม่เราจัดเก้าอี้ใหม่เสร็จปุ๊บเนี่ย จะระบุโต๊ะนะปีที่แล้วรู้สึกมั่วมากเลยผมมาตัวมั่วเลยนะเดี๋ยว เอาไว้ตัวแทนแล้วเอาเบอร์โทรไปได้เลย ช่วยๆกัน เอา ไอ เอาเอาไว้ให้ ให้ให้เมียนายกสักสักถุงนะเมียนายกอ่ะ
ครับ รอบนี้มอบเฉพาะปุ๋ยนะครับ กาแฟยังครับเบี้ยกาแฟยังไม่ได้มอบครับผม โอเค มาเลยครับเข้าคิวเลย เดี๋ยว ทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับท่าน